สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ ก็คือแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ ซึ่งก็ปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง หกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มมาจากเมื่อวาน เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง หกสิบห้าบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ หนึ่งบาทแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางวันนี้ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ หนึ่งบาทสาม สตางค์นะคะ สำหรับราคากลางยางพารา ณ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ